นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษกันนะครับ วิชาภาษาอังกฤษข้อสอบเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นหลายภาค หลายเรื่องราว หลายมิติที่จะทำการทดสอบเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไวยากรณ์ Gramma ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคคำศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้สถานการณ์นะฮะอยู่ในสถานการณ์แล้วให้ตอบคำถาม แม้กระทั่งการทำประโยคให้สมบูรณ์ เขาก็จะซอยย่อยออกไปเยอะแยะมากมาย มีหลายๆคนกังวลเรื่องวิชาภาษาอังกฤษ ว่าตัวเองเนี่ยพื้นฐานไม่ค่อยดีนะครับ ตรงนั้นน่ะถ้าคุณยิ่งคิดมาก คุณยิ่งกลัว คุณยิ่งหนี คุณก็จะยิ่งแพ้ คุณต้องทำตัวเหมือนกับเราจนตรอกแล้ว ไม่มีอะไรจะเสีย ลองตั้งหน้าตั้งตา ศึกษาดูสิ มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ สิ่งที่มันยากเพราะว่าคุณไปเรียนเรื่องยากๆ คุณไปเรียนกับคนที่เขาสอนเรื่องสอนแบบยากๆ การเลือกเรียน การเลือกวิธีการฝึกวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย ก็มีความสำคัญ ตรงเนี้ยพูดตรงๆว่าเราไม่ได้มาฝึกให้คุณพูดภาษาอังกฤษเก่ง เราไม่ได้มาฝึกให้คุณเป็นฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่อง เราไม่ฝึกเลย เราจะมาติว เราต้องการคะแนน อย่างอื่นเดี๋ยวตรงนั้นเป็นเรื่องของการรับผิดชอบตัวเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเรื่องข้อสอบล้วนๆ บางครั้งเราก็จะข้ามหลายๆเรื่องไป เราจะอธิบายเรื่องที่สั้นๆ แต่สามารถนำไปต่อยอดทำข้อสอบเรื่องอื่นๆได้ หัวใจสำคัญของการติวภาษาอังกฤษของเพจอาจารย์ปุญเนี่ย ต้องการให้คุณไปต่อยอดทำข้อสอบในมิติอื่นๆได้ แต่ไม่ใช่มาบอกข้อสอบ ถามอย่างนี้แล้วตอบอย่างนี้เป๊ะ ไม่ใช่ เราไม่รู้ว่าข้อสอบจะออกอะไร อย่ากลัวมากเกินไป ถ้าผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างชัดเจนเลยเนี่ย ไม่ทราบว่ามีใครพอจะดีดกีตาร์เป็นบ้างไหม กีตาร์เนี่ย คุณรู้ไหม คุณดีดกีตาร์เนี่ย คอร์ดที่คุณจะต้องจับเนี่ย มีแค่ สามสี่ คอร์ด เพราะคุณก็ขี้เกียจไปศึกษาคอร์ดอื่นแล้ว มันจับยาก มันยากมาก อะไรประมาณเนี้ย แต่การที่คุณจับได้แค่ สาม คอร์ด สี่ คอร์ดเนี่ย สมมุติ คีย์ C major เนี่ย C A minor D minor แล้วก็ จี เซเว่น คอร์ดส่ง ส่งเพื่อให้คนร้อง คุณก็ไม่ได้ที่ไม่ได้จะดีดเพลงได้แค่หนึ่งเพลงเท่านั้น คุณจับได้สี่คอร์ดเนี่ยมันครอบจักรวาล คุณสามารถจะไปดีดเพลงอะไรได้เยอะแยะมากมาย เวลาเจอเวลาคุณตันคุณไปเจอคอร์ดยากๆ อย่างยกตัวอย่างเช่นคอร์ด F เงี้ยเริ่มจับยากแล้ว คอร์ด B flat อย่างเงี้ยใช่ไหมคอร์ด C sharp minor อย่างเงี้ย คุณก็ศึกษาเขาเรียกว่าต่อยอด ต่อยอดทางความรู้แค่นั้นเอง แล้วคุณจะค่อยๆโตขึ้นโตขึ้น นึกภาพออกไหมเหมือนการวิชาภาษาอังกฤษ เดี๋ยววันนี้เรื่องแรก เรามาเรียนกันในเรื่องการทำประโยคสนทนาพวกนี้ให้สมบูรณ์ ศัพท์พวกนี้มันก็จะวนเวียนอยู่ในแวดล้อมของภาษาอังกฤษ คุณไปดูเรื่องอื่นไปสอบเรื่องอื่น คุณก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อย แต่คุณก็จะเริ่มมีความแข็งแรงขึ้นมาแล้ว เหมือนกับคุณต่อยอดคอร์ดกีตาร์นั่นแหละ คุณทำได้เรื่องหนึ่งในภาษาอังกฤษแต่คุณไปทำเรื่องอื่นๆ คุณไม่เชื่อคุณลองไปหาอะไรมาอ่านดิ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมีพัฒนาการเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะคุณอย่าไปท้อ คุณลองฟังดูก่อน คุณลองฟังเวลาผมอธิบายเนี่ย ผมจะอธิบายแบบคนไทยสอนคนไทยในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะไม่ใช้อักขระใช้สำนวนที่มันทำให้คุณปวดหัว แต่อะไรที่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ผมก็จะต้องเน้นย้ำนิดนึง เอาเรามาดูในเรื่องแรก เรื่องแรกเนี่ยคุณข้อสอบพวกนี้จะต้องเจอทุกปี อันดับแรกก่อนเลย อ่านก่อนเลย เขาสั่งให้เราทำอะไร แต่บางครั้งเนี่ยเราเห็นตัวข้อสอบแล้ว เราก็รู้แล้วว่า อ๋อ ก็ให้เติม เติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง หรือว่าให้สมบูรณ์นะครับ complete นะเขาอ่านว่า complete complete บางคนคนไทยนะไป อันนี้ฝึกไว้นะ ไม่เสียหาย คนไทย complete ฝรั่งมันงง complete อะไรประมาณเนี้ยนะครับ complete ที่แปลว่าสมบูรณ์เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย following complete the following อ่านว่า follow follow ก็คือ follow ตามมาที่ตามมาเนี่ย อะไรที่ตามมา the following conversation conversation ที่แปลว่าการสนทนา เห็นไหมทำการสนทนานี้ให้สมบูรณ์ ไอ้สิ่งที่มันขาดหายไปอ่ะ ไอ้ที่ตามมาเนี่ย ตามมาจากประโยคเนี่ย ตามหลังมาเนี่ย ไม่ซีเรียส อันนี้ยังไม่ต้องอธิบายคุณก็รู้เรื่องแล้ว อันดับแรกเลย เจอข้อสอบแบบนี้ คุณกวาดสายตาก่อนเลย พึบ ไอ้มีคนคุยกันสองคน แมรี่ กับจอห์น ถ้าคุณแข็งแรงแล้วคุณก็จะแปลได้รวดเร็ว แปลแบบคร่าวๆ ไม่ต้องแปลหมดอะไรหรอก แมรี่เริ่มก่อนเลย ให้จอห์น เห็นไหมเป็นการทักทาย จอห์นก็ตอบแมรี่ว่าให้แมรี่ เห็นไหม haven't I เนี่ยคุณก็ดู haven't เนี่ยเป็นรูปปฏิเสธและ haven't seen seen เนี่ย มันเป็นภาค ภาคอดีตของ see ที่แปลว่าได้พบได้เจอได้เห็น ไม่ยากนะข้อสอบตัวเนี้ยเปียแปลอะไรประมาณเนี้ย for weeks นะ week ที่แปลว่าสัปดาห์แต่เติม s เข้าไปก็หลายสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเกิดแปลขี้เกียจแปลทั้งหมดก็ ขี้เกียจแปลทั้งหมด แปลแล้วมันยิ่งปวดหัวยิ่งไม่รู้ผิดหรือถูกแล้วแปลแล้วไปไม่ถูกก็แปลทีละบรรทัดบรรทัดต่อบรรทัดบรรทัดต่อบรรทัดอะไรประมาณเนี้ย นะครับความ เขาเรียกว่าอะไรอะความแข็งแรงของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยโอ้โหแปลไปถึงสุดท้ายเนี่ยเกือบ สิบห้า สิบหก บรรทัดเนี่ยปวดหัว แล้วไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง ก็เล่นมันทีละบรรทัดเนี่ยแหละ เอาคำตอบมาดูมันควรจะเป็นอะไร อ่ะเดี๋ยวผมจะทำแบบอนุบาลเลยนะแต่อันดับแรก ผมแปลก่อนอธิบายให้ฟังก่อนนิดเดียว ไอ้เรื่องนี้มันเป็นการสนทนาระหว่างใคร ระหว่างจอห์นหรือว่าระหว่างแมรี่กับจอห์นนะ แมรี่กับจอห์นเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน ทั้งคู่ไม่ได้เจอหน้ากันหลายสัปดาห์ที่ผมบอกนะ haven't haven't เนี่ยภาคปฏิเสธเนี่ยนะ have ที่แปลว่ามี haven't เนี่ยไม่มีไม่เจอ haven't seen เนี่ยปฏิเสธ haven't seen ไม่เจอกัน for weeks ที่เติม s ก็คือมากกว่าหนึ่งสัปดาห์เขาไม่ได้เจอหลายกันกันหลายสัปดาห์ นะ และเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็มาพบกันอีกครั้งในงานปาร์ตี้ นะ มาเจอกันในงานปาร์ตี้ It's good to see you. Are you enjoying the party? เห็นไหมเขามาเจอกันในงานปาร์ตี้ไอ้พวกนี้ข้ามไปก่อนนี่สรุปให้ฟัง เขาก็คุยกันอีท่าไหนก็ไม่รู้สรุปว่า จอห์นได้บอกแมรี่ผู้ชายบอกผู้หญิงว่า เขาเนี่ยเลิกกับแฟนแล้ว นะตอนนี้เขาเลิกกับแฟนแล้วแล้วกำลังจะสนุกกับการเป็นโสดอีกครั้ง อะไรประมาณนี้ นะ I want without worrying about anyone else for a change อะไรเห็นไหมนี่คือการเปลี่ยนแปลงของเขาเขากำลังจะเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งแล้ว อะไรประมาณนี้ แต่แปลไม่หมดก็เล่นทีละข้อบ้านๆปุ๊บ อย่างข้อหนึ่ง เห็นไหมเขาว่างเอาไว้ คุณไล่มาเลยข้อที่หนึ่ง ไม่ยาก Hi Mary I haven't seen for week แล้วเขาก็ว่างโหว่ไว้ ดูจากคำพูดของจอห์นเนี่ย จอห์นเขาบอกว่าอะไร ไม่เห็นหน้าแมรี่ มา หลายสัปดาห์แล้ว เสร็จแล้วเราจะตอบได้ยังไงอ่ะ เราก็ไปดูคำตอบดิว่าแมรี่เขาตอบว่าอะไร แมรี่เขาก็ตอบว่า have been have นะ ve have been around around ที่แปลว่ารอบๆอ่ะ It's just that I have been so busy with work lately แปลว่าอะไร ก็เกาะไปทีละประโยคสั้นๆ have been around ก็ประมาณว่า อ๋อ ฉันอยู่แถวๆเนี้ย It's just that have been too busy it work lately เขาบอกว่าเขาอยู่แถวๆนี้แล้วอะไรต่อ เขาก็พูดไปต่อไปว่า ไม่ได้ไปไหนอยู่แถวๆเนี้ยแต่ช่วงนี้งานเขายุ่งเห็นไหม busy busy แปลว่ากำลังยุ่งเห็นไหม have been busy บางทีคำบางคำแปลไม่ได้คุณก็แปลคำหลักๆ แล้วใช้การสุ่มเอาก็ได้ busy with work อ๋อแปลว่ายุ่งกับงานอยู่แถวๆเนี้ยยุ่งกับงานอยู่ เพราะฉะนั้น จอห์นจะต้องถามแมรี่ว่าอะไร เมื่อแมรี่ตอบว่า อ๋อ ฉันอยู่แถวๆเนี้ยแหละ พอดีช่วงนี้งานยุ่ง จอห์นก็ต้องถามแมรี่ว่า หายหน้าไปไหนมา ให้แมรี่ สวัสดีแมรี่ ฉันไม่เจอเจอเธอตั้ง โอ้โห เป็นสัปดาห์แล้ว หลายสัปดาห์แล้วเธอไปหายไปไหนมา ข้อหนึ่งเห็นไหม คุณหายไปไหนมา คุณอย่าไปท้อนะ คุณอาจจะเบื่อที่ผมสอนอาจจะดูยืดยาววกวน นะ คุณทำไปเถอะสองสามรอบ คุณทำแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวได้เนี่ย เดี๋ยวคุณสนุกแล้ว คุณไปเอาเรื่องอื่นๆที่อยู่ในข้อสอบมาฝึกทำ คุณต้องฝึก ไม่มีใครเก่งแต่เกิดหรอก เพราะในชีตข้อสอบก็มีภาษาไทยกำกับไว้ให้ คุณไม่ต้องการ ไม่ต้องการให้คุณมีคะแนนเต็มร้อยหรือสมบูรณ์แบบ ขอให้คุณมีคะแนนเก็บสะสมเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้ เอาเรามาดู How are you แปลว่าอะไร คุณสบายดีไหม เพราะนั้นจอห์นต้องการจะถามแมรี่ว่าหายไปไหนมา How are you ก็ไม่ใช่แล้วแน่นอน สอง อะไร What did you do คุณทำอะไรอยู่ ก็ไม่ได้ สาม Who did you go see ยิ่งไปกันใหญ่เลยฮะ คำตอบเฉลย Where have you been ฮะ ต้องถามว่า where have you been รบกวนจำนะ where have you been แปลว่าหายไปไหนมา ได้แล้วเห็นไหมคุณค่อยๆเกาะแบบผมไปเนี่ยช้าๆอ่ะต่อไปข้อสองเมื่อเขาคุยกันประโยคแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว หายไปไหนมา อ๋อไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่แถวๆนี้ จอห์นก็บอก I see I see you well แล้วดูคำแมรี่เขาบอกว่าไง It's good see you too ก็แปลว่าอะไร ดีใจเช่นกันที่ได้เจอคุณ แสดงว่าจอห์นจะต้องพูดอะไรสักอย่างแมรี่ถึงพูดว่าในเวลาทำข้อสอบเนี่ย มันจะล้อกันบรรทัดบนบรรทัดล่าง เราจะรู้ได้ยังไงว่าบรรทัดบนเนี่ยหมายเลขสองมันตอบอะไร เราต้องมาดูบรรทัดล่างว่าไอ้คนข้างล่างเนี่ยเขาตอบอะไร ไอ้คนข้างบนถึงจะถามแบบนี้เหมือนกัน เห็นไหมข้อหนึ่งก็เหมือนกัน where have you been ไอ้คนข้างล่างตอบว่าฉันอยู่แถวๆนี้แหละ แสดงว่าไอ้ข้างบนจะต้องถามแบบนี้ให้มันสอดคล้องกัน เหมือนกันความสอดคล้องของคำถามเนี่ย เราจะตอบอะไรดีข้อสอง It's sick to come out ใช่เหรอ ข้างล่างเขาบอกดีใจได้เจอคุณเอาเรามาดูกัน It's lovely It's lovely to see you พูดแบบไทยๆเลยไม่ต้องออกสำนงสำเนียงอะไรเดี๋ยวงงนะครับ It's แต่เติมอะไรมี s ก็ฝึกเติม s ไปนิดนึง คือถึงแม้เราจะออกไม่ตรงตามสำนวนจ๋า แต่อย่างน้อยเราก็ต้องรักษาเอกภาพ รักษาความเที่ยงตรงของภาษาเขาให้บ้าง is มี s ก็เติม s It's lovely to see you แปลว่า I see well it's lovely to see you ดีใจที่ได้พบคุณ เห็นไหมข้อสองตอบข้อ D เอาต่อข้อสาม